สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาชวนทำเมนูขนมไทยในแบบฉบับเชฟสวนดุสิตกันค่ะ เมนูที่จะนำเสนอคือเมนูข้าวเหนียวมูน เมนูข้าวเหนียวมูนขนมไทยแท้ทำง่ายอร่อยอยู่คู่คนไทยมานาน เราจะมีวิธีการทำอย่างไร ไปติดตามดูกันเลยค่ะ ข้าวเหนียวมูนจะมีส่วนผสมดังนี้นะคะ เริ่มจากการเตรียมข้าวก่อนนะคะ ในการเตรียมข้าวเราจะขัดข้าวด้วยสารส้มนะคะ เราจะเตรียมข้าวขัดด้วยกันทั้งหมดสองแบบนะคะ ก็คือขัดแบบแห้งแล้วก็แบบเปียก การขัดแบบแห้งก็คือการนำสารส้มและข้าวนำมาขัดด้วยกันนะคะ โดยการถูเม็ดข้าวกับสารส้ม แล้วก็ใช้ฝ่ามือในการถูไปมาอย่างเบามือนะคะ จากนั้นเราก็จะนำไปล้างในน้ำสะอาด สังเกตว่าจะมี ลักษณะน้ำของข้าวนะคะ ที่เราล้างข้าวเนี่ยจะเป็นสีขาวขุ่น เราจะต้องล้างจนน้ำมีลักษณะที่ใส อาจจะล้าง หนึ่งถึงสอง น้ำนะคะ หรือถ้าเกิดยังรู้สึกว่าขุ่นขาวก็สามารถล้างได้นะคะ จนรู้สึกว่าน้ำเริ่มใสแล้ว จากนั้นเราจะล้างด้วยวิธีการล้างเปียกนะคะ โดยการใช้สารส้มขัดกับข้าวเบาๆนะคะ ในการล้างแบบเปียกจะต้องค่อนข้างระมัดระวังนิดนึง เพราะว่าข้าวโดนน้ำแล้วจะเริ่มมีผิวที่เปราะ อาจจะเกิดการแตกหักได้ง่าย เพราะฉะนั้นต้องทำในขั้นตอนนี้อย่างเบามือนะคะ การล้างด้วยสารส้มแบบนี้จะช่วยในเรื่องของการลดยางข้าวนะคะ เมื่อเรานำไปนึ่งหรือหุงสุกแล้ว ข้าวก็จะ ไม่เหนียวเกาะกันเป็นก้อน ล้างข้าวนะคะ จนน้ำเริ่มใสแล้ว แล้วเราจะแช่ข้าวไว้ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยนะคะ ตอนนี้เราก็แช่ข้าวมาได้ สี่ ชั่วโมงแล้วนะคะ เราก็จะนำมาล้างน้ำสะอาดอีกหนึ่งครั้งค่ะ ในขณะที่ล้างนะคะ คนเบาๆนะคะ เพราะเม็ดข้าวจะเริ่มเปราะแล้วนะคะ ล้างน้ำสะอาด หนึ่งถึงสอง ครั้ง ก่อนที่จะนำไปนึ่งค่ะ ในการนึ่งข้าวนะคะ เราจะต้องเตรียมผ้าขาวบางชุบน้ำนะคะ บิดหมาดๆ แล้วก็รองที่ลังถึง จากนั้นจึงเทข้าวที่เราล้างนะคะ ลงไปบนผ้าขาวบางนะคะ ในการนึ่งข้าวเหนียวนะคะ ใช้ผ้าขาวบางปิดในส่วนของข้าวนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ข้าวแห้งจนเกินไปนะคะ นำไปนึ่งในลังถึงนะคะ โดยใส่น้ำประมาณ สามส่วนสี่ ของลังถึงค่ะ ใช้ไฟปานกลางนะคะ เดือดปานกลางนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเดือดมากเกิน จะทำให้ไอน้ำเนี่ยค่ะ เดือดขึ้นไปโดนเม็ดข้าว ทำให้เม็ดข้าวที่อยู่ในบริเวณด้านล่างอาจจะแฉะได้นะคะ เม็ดก็จะไม่ค่อยสวย เพราะฉะนั้นก็ใช้ความร้อนปานกลางนะคะ เราจะนึ่งประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ โดยที่นึ่งผ่านไป สิบ นาทีแรก เราจะมีการพลิกกลับข้าวนะคะ เพื่อที่จะให้ข้าวสุกเสมอกันค่ะ แล้วก็จะนึ่งต่ออีก สิบ นาทีค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาสู่ในขั้นตอนของการเตรียมน้ำกะทิค่ะ หรือเรียกว่าน้ำมูนนะคะ ในส่วนของน้ำกะทินะคะ เราจะมีส่วนผสมของกะทินะคะ น้ำตาล เกลือ แล้วก็น้ำมันพืช ในส่วนนี้อาจจะใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวได้นะคะ เพราะว่าจะช่วยในเรื่องของเพิ่มความหอมนะคะ แล้วก็ยังลดในเรื่องของการเกาะตัวของเม็ดข้าว แล้วก็ยังมีประโยชน์ต่อร่างกายอีกด้วยนะคะ ผสมส่วนผสมทุกอย่างเข้าด้วยกันค่ะ แล้วก็นำไปตั้งไฟนะคะ คนให้น้ำตาลละลาย และกะทิเดือดอีกครั้งหนึ่ง เมื่อกะทิเดือดนะคะ น้ำตาลละลายนะคะ ในขั้นตอนนี้เราสามารถที่จะใส่ใบเตยลงไปได้เลยค่ะ ใบเตยจะช่วยเพิ่มความหอมให้กับตัวน้ำกะทิของเรานะคะ การใส่ใบเตยให้มีความหอม เราจะใส่ในระยะช่วงเวลาที่เราจะนำน้ำกะทิลงจากเตานะคะ จะเป็นช่วงที่ทำให้ได้กลิ่นของใบเตยที่หอม สังเกตสีของใบเตยนะคะ ก็คือจะเริ่มสลด ลักษณะก็คือเราจะเห็นว่าสีของใบเตยเนี่ยดูดูเขียวสดมากยิ่งขึ้นนะคะ หลังจากใส่ใบเตยนะคะ เดือดอีกครั้งหนึ่งสามารถที่จะปิดไฟพักกะทิไว้ให้เย็นได้เลยค่ะ เมื่อสังเกตสีของใบเตยนะคะ เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว เราก็จะตักในส่วนของใบเตยออกค่ะ จากนั้นนะคะ เทในส่วนของน้ำกะทิพักไว้ให้เย็นได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะกลับมาดูที่ข้าวเหนียวที่เรานึ่งไว้ค่ะ ผ่านไปสิบนาทีแล้วนะคะ เราก็จะเปิดฝาลังถึง แล้วก็ กลับตัวข้าวนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะให้ตัวเม็ดข้าวเนี่ยสุกได้อย่างทั่วถึงกันนะคะ การนึ่งข้าวเราจะนึ่งสุกกำลังพอดีนะคะ ก็คือไม่สุกมากจนเกินไป จากนั้นนะคะ คนกะทิให้คลายร้อนนะคะ หรือเราจะพักไว้ประมาณสิบนาทีค่ะ หรือถ้าเกิดว่ามีน้ำแข็งนะคะ สามารถที่จะใส่ลงมาในอ่างผสมแล้วก็รองด้วยน้ำแข็ง จะช่วยให้ตัวน้ำกะทิของเราอะค่ะ เย็นเร็วขึ้น หลังจากนั้นนะคะ เมื่อข้าวเหนียวสุกแล้ว เราก็จะนำข้าวเหนียวนะคะ เทใส่ลงไปในน้ำกะทิได้เลยค่ะ ในการมูนข้าวเหนียวนะคะ เราจะใช้ข้าวเหนียวที่นึ่งสุกใหม่ๆนะคะ ในขณะที่ยังร้อนระอุอยู่นะคะ เทลงไปในน้ำกะทิที่เย็นค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ จะช่วยให้การดูดซึมของตัวเม็ดข้าวและน้ำกะทินะคะ เข้ากันได้ดีค่ะ คนเบาๆนะคะ ให้เม็ดข้าวไม่เกาะกันเป็นก้อน เมื่อเม็ดข้าวกระจายตัวกันได้ดีแล้ว เราก็จะปิดฝานะคะ พักตัวข้าวเหนียวไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ ในการพักข้าวเหนียวนะคะ สิบ นาทีแรกเราจะเปิดฝาแล้วก็คนกับข้าวเหนียวอีกครั้งหนึ่งค่ะ สังเกตว่าข้าวเหนียวจะเริ่มดูดน้ำกะทิแล้วนะคะ ก็จะมีความข้น ในขั้นตอนนี้เราต้องคนอย่างเบามือนะคะ เมนูข้าวเหนียวมูน เป็นขนมหวานที่ทำได้ง่าย รสชาติอร่อย แล้วก็ ถือว่าเป็นเมนูที่อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างยาวนานนะคะ เพราะว่าเราสามารถที่จะจัดเสิร์ฟกับข้าวเหนียวมูน หน้าสังขยานะคะ หน้ากุ้ง แล้วก็หน้ากระฉีก หน้าปลาแห้ง สามารถที่จะรับประทานคู่กับหน้าต่างๆได้หลากหลายนะคะ หรือว่าจะจัดเสิร์ฟกับมะม่วงนะคะ ในฤดูที่มีผลไม้สุกนะคะ เป็น เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้สุกนะคะ หรือว่าจะเป็น มะม่วงไทยเราก็คือเป็นอกล่องนะคะ ก็จะ เสริมในเรื่องของรสชาติทำให้ ตัวข้าวเหนียวมูนนะคะ มี รสชาติที่กลมกล่อมมากยิ่งขึ้นนะคะ วันนี้เราก็ได้ทำข้าวเหนียวมูนเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาพบกันใหม่ในครั้งหน้า อี พี ถัดไปค่ะ ในเรื่องของการทำหน้าขนม หน้าสังขยา หน้ากุ้ง และหน้ากระฉีกค่ะ แล้วพบกันค่ะ